ก็เลยอยากจะมาลองกันว่า cushion ตัวนี้เนี่ยจะเหลืองหรือจะรอดนะคะ ตอนนี้คือในกล้องคือหน้าเราดูแบบ รอดไม่รอดเหมือนโดนใครต่อยมา หรือว่าแบบนอนน้อย ตาบวมหรือเป็นตากุ้งยิง ล่าสุดก็คือแดงทั้งหน้าทาทั้งหน้าไปเลยจ้า ได้อยู่ที่แปลว่าได้อะค่ะทุกคน ก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจ
มันเป็นคราบอะทุกคน เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ช่องดิฉันขอบอกว่า วันนี้นะคะตามชื่อคลิปที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ เราจะมารีวิว Jovina Cushion นะคะ แล้วก็ลิปของเขานั่นเอง Jovina Stay Velvet นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะทาแล้วก็ทดสอบโดยการออกไปข้างนอกด้วยค่ะทุกคน พอดีว่าวันนี้เนี่ยเรามีธุระเดี๋ยวจะต้องออกไปข้างนอกพอดีเนาะเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าสภาพผิวแห้งเนี่ยใช้ cushion สำหรับคนผิวมันจะรอดหรือเปล่า แล้วก็ที่เขาบอกว่าบางเบาปกปิดติดทนนานตลอดทั้งวันเนี่ยมันจริงหรือเปล่าหรือว่าแบบจอจี้แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมา swatch สีให้ดูด้วยนะคะว่าเกิดว่าใครเนี่ยมีสีผิวใกล้เคียงกันเนี่ยใช้เบอร์นี้ได้หรือเปล่านะคะตอนนี้นะคะหน้าเราก็คือลงสกินแคร์แล้วก็กันแดดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ cushion ของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้เนี่ย cushion ของโจวีน่านะคะ เราเลือกเป็นเบอร์ 02 มานะคะ Light Beige แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยรองพื้นโจวีน่าเราใช้เป็นเบอร์ 00 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเทียบให้กันทุกตัวเลยที่เราใช้อยู่นะคะ ว่าใช้ตัวไหนบ้างเผื่อใครที่แบบว่ามีสีผิวใกล้เคียงกันเนี่ยสามารถแบบเอาไปเลือกดูกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังแบบไม่แน่ใจลองทักไปถามแอดมินเขาดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะแล้วที่ใครนะคะบอกว่าแบบ คนผิวขาวเนี่ยหารองพื้นง่ายจะตายอยากจะบอกว่าไม่เลยนะคะ คืออย่างเราอ่ะเป็นขาวที่ undertone ชมพู แล้วก็เป็นคนที่ undertone เย็น ตรงนี้ค่ะทุกคนที่เขาจะแบบว่าให้ลองเช็คกันว่าเราเป็น undertone แบบว่าโทนเย็นโทนร้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะของเราออกมาได้เป็น undertone เย็น แล้วทีนี้เนี่ยรองพื้นหรือว่าแบบ cushion ใดๆเนี่ยเขาก็จะทำออกมาส่วนใหญ่นะคะแบรนด์เขาจะทำออกมาเป็นค่อนข้างติดเหลืองเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยมีผิวค่อนข้างเหลืองใช่ไหมคะเวลาเราหารองพื้นเนี่ยถ้ามันไม่แบบขาวแบบขาวเวอร์ไปเลยก็คือแบบเป็นขาวแบบอมเหลืองนิดๆแล้วพอใช้แล้วหน้ามันจะดูหมองค่ะทุกคนทีนี้เนี่ยส่วนตัวเราอ่ะจะชอบมีปัญหาเรื่องแบบหน้าลอยบ่อยมากไม่อยากจะบอกเลยค่ะว่าตำนานหน้าลอยคือดิฉันเองแล้วทีนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาลองกันว่า cushion ตัวนี้เนี่ยจะเหลืองหรือจะรอดนะคะเดี๋ยวเรามารอดูกันเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรา swatch สีให้ดูกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะ swatch กันบนหน้าตรงนี้เลยเนาะเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะ Jovina Cushion ก็คือแบบโหในตลับดูเหลืองมากทุกคนแต่เราอยากจะบอกว่าตัวรองพื้นเขาเนี่ยตอนที่แบบบีบออกมาคือขนาดเบอร์ 00 แล้วนะเขาบอกว่าเบอร์ 00 เนี่ยเป็นแบบผิวขาวอมชมพูใช้ได้ก็คือตอนบีบออกมายังแบบมีความเหลืองแต่ว่าพอตอนเกลี่ยบนหน้ามันก็คือแบบเริ่มโอเค เดี๋ยวตัวนี้เรามารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ จริงๆแล้วก็คือลองใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะแบบออกไปข้างนอกก็เลยอยากจะเอามาแบบรีวิวให้ทุกคนดูกันนะคะว่าตอนแบบทดสอบออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยมันปกปิดทนนานตลอดทั้งวันจริงหรือเปล่านี่ นี่ อันนี้เป็น Jovina Cushion นะคะเบอร์ 02 เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเทียบกับรองพื้นของเขากัน รองพื้นที่เขาของ Jovina เนี่ยเราใช้เป็นเบอร์ 00 นะคะ ตอนนี้คือแบบบีบออกมา มันจะดูแบบเหลืองมากเลยทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูบนหน้า นี่ เขาก็จะมีความค่อนข้างใกล้เคียงกันอยู่เนาะ ตัวรองพื้นเนี่ยจะมีความแบบเข้มกว่าตัว cushion นิดนึง เดี๋ยวต่อไปเรามาต่อกันที่ YSL ฝาทอง ก็คือแบบขาวโดดเด่นมาก แต่จริงๆตัวเนี้ยเวลาเราใช้จะแอบรู้สึกว่าขาวไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปกันที่ Bobbi Brown ตัวนี้นะคะ แบบหลอดใช้สี Warm Porcelain นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นชื่อไว้ให้อีกทีเนาะเผื่อเราแบบอ่านผิดอ่านถูก อันนี้คือ Bobbi Brown นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Jovina Cushion นะคะเบอร์ 02 ตัวนี้เป็นรองพื้น Jovina เบอร์ 00 ตัวนี้เป็น YSL ฝาทอง B10 นะคะ ตัวนี้เป็น Bobbi Brown สี Warm Porcelain นะคะ สุดท้ายเป็น cushion เกาหลีที่เราใช้อยู่ประจำนะคะ จะเป็น Laneige Neo นะคะ เบอร์ 21N นะคะ โอ้โห มีทุกโทนเลยอะแบบว่าตั้งแต่เหลืองยันแบบขาวไปเลย ขึ้นภาพไปให้อีกทีนะคะ เดี๋ยวเราไปลองลง cushion ของ Jovina เบอร์ 02 กันแบบเต็มหน้าสิว่า เอ๊ะสีออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าลงบนหน้าแบบเต็มๆแล้วอะจะแบบหมองหรือเปล่า หรือหน้าจะลอยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ มาค่ะทุกคนนี่ก็คือเราไปแบบว่าลบรอยที่สวอตออกแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มแต่งหน้าเดี๋ยวเราขอทาลิปมันก่อนนะคะ ลิปมันที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยก็ยังจะเป็น Dior นะคะ Rouge Dior เบอร์ 000 นะคะ ตัวนี้เนี่ยอยู่ในคลิป Favorite Lipstick ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ตรงนี้ หรือไม่ก็ตรงนี้นะคะ สักข้างหนึ่งนะคะลิปก่อน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลง cushion กันเลย เครื่องสำอางที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็น Jovina Cushion มีลิปนะคะของ Jovina แล้วก็จะมีเป็นแค่มาสคาร่าคิ้วกับอายไลเนอร์นะคะของเคสเหมือนเดิม เพราะว่าอย่างที่แบรนด์เขาได้เคลมไว้นะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งตาแก้มปาก เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะลองใช้ลิปตัวนี้นะคะ มาทาทั้งตาทั้งแก้มทั้งปากกันไปเลย นี่ใช้ Jovina นะคะเบอร์ 02 ย้ำกันอีกทีเบอร์ 02 อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอะคือได้ลองไปแล้วนะ ตัว cushion ของเขาอะเป็นหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ประทับใจมากตรงตัวพับของเขาตรงนี้ค่ะทุกคน ตรงขอบๆตรงเนี้ย ปกติที่เวลาแบบ tap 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 ใต้ตาตรงเนี้ยบางแบรนด์นะเขาก็จะมีความว่าตรงเนี้ยมันจะแบบทิ่มไปตรงตาตรงเนี้ยมันจะรู้สึกได้อะแต่อันเนี้ยคือเขาจะแบบเหมือนมนมากจนเรารู้สึกแบบ มันสบายเวลาเรา tap อะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาลองใช้ cushion กันดีกว่า เช็ดกระจกเนาะ เนี่ยแต่ว่าพอเวลาลงบนหน้าแล้วอะ คือในกล้องอะมันอาจจะดูขาวใช่ปะแต่ว่าในของจริงอะมันไม่ได้ขาวขนาดนั้นทุกคน คือในกล้องมันอาจจะแบบด้วยแสงด้วยอะไรด้วยเนาะ มันก็เลยทำให้ดูรู้สึกเหมือนแบบ มันดูขาวมาก ตอนนี้คือในกล้องคือหน้าเราดูแบบ หน้าแบบ <laughs> ยังไงนะ <laughs> ทำไมในกล้องมันดูขาวมากเลยทุกคนยังไงแกงหรือเปล่านี่มันคลิปตลกอีกหรือเปล่าเนี่ยแต่งหน้าแบบให้มันดูตลกหรือเปล่ารอดไม่รอด <laughs> พูด ตอนแรกมันดูเหลืองเนาะแต่ตอนนี้มันดูขาวมากเลยอะเดี๋ยวลองลงคอด้วยดีกว่า หรือว่าเรายังแบบตัดสินอะไรตอนนี้ไม่ได้เราต้องแบบรอ finish look ก่อนหรือเปล่านี่กำลังปลอบใจตัวเองอยู่ว่าแบบในของจริงอะมันไม่ได้ขาวขนาดนั้นทุกคนในเรื่องของความแบบเบาสบายผิวอันเนี้ยบอกเลยว่าจริงมันเบาจริงทุกคนปกติเวลาเราใช้ cushion น่ะเราจะรู้สึกได้ถึงความแบบตึบหน้ามันจะแบบตึบอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เนี่ยเราจะไม่ลงแป้งนะคะทุกคนเราจะแบบใช้แบบ cushion เดี่ยวๆเลยว่าเอาอยู่ไหมหน้าเป็นคราบไหมติดแมสไหมรอดหรือเปล่าอยู่ได้กี่ชั่วโมงแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าแป้งที่เราเคยใช้แล้วแบบว่ามันดีนะจะมีเป็นของ Milk Skin นะคะที่เป็นของคนไทยแล้วก็จะมีเป็นถูกและดีก็จะเป็นของแป้งพรแป้งพรที่เป็นแบบกระปุกเลยอะกระปุกแบบเหมือนสมัยเราใช้มัธยมอะไรเงี้ยแป้งพรตัวสีทองเดี๋ยวเราขึ้นรูปไว้ให้อีกทีเนาะทั้ง Milk Skin แล้วก็แป้งพรนะคะเดี๋ยวเรารอ cushion มันเซ็ตตัวสักพักหนึ่งเนาะเผื่อมันแบบเซ็ตตัวแล้วอะไรอะไรมันจะดีขึ้น เดี๋ยวเราไปรอ cushion เซ็ตตัวกันก่อนดีกว่านะคะ ทุกคนค่ะนี่ก็คือเราไปรอ cushion เซตตัวมาแล้วนะคะแต่ว่าในกล้องเนี่ยก็คือยังดูแบบยังแอบดูขาวอยู่นิดนึงนะแต่ว่าในของจริงเนี่ยมันไม่ได้ขนาดนั้นเนาะมันก็แบบพอดีพอดีคือของจริงอ่ะมันก็ยังมีความแบบติดเหลืองนิดนึงแต่ในกล้องอาจจะด้วยเพราะว่าแสงแต่ว่าอย่างนึงเนี่ยคือตรงเนี้ยทุกคนไม่แน่ใจทุกคนจะเห็นหรือเปล่าตรงเนี้ยมันเป็นคราบอะของเราอะไม่รู้แต่ทุกคนจะเห็นไหมเนี่ยถ้าของจริงอะตรงเนี้ยจะเห็นเลยว่ามันแบบมันเป็นคราบอะคือเราอะใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะวันนี้ใช้สกินแคร์ตัวเดียวที่ใช้ประจำแล้วก็ใช้กันแดดตัวเดิมที่แบบใช้ประจำคือแบบรองพื้นของเขาก็ไม่เป็นนะ เดี๋ยวเรามาแต่งเติมสีให้หน้ากันดูดีกว่า วันนี้นะคะเราใช้เป็นลิป Stay Velvet ของ Jovina นะคะเบอร์ 08 Alyssum นะคะเขาชื่อ Alyssum หรือเปล่า ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วย ลองแต้มก่อนนิดนึง วันนี้ทั้งหน้าทั้งตาก็จะเป็นแบบสีชมพู เดี๋ยวเราสวอตสีให้ดูด้วยแล้วก็เราขึ้นรูปที่เราเคยถ่ายไว้อะตอนออกแดดอะสีสวยมาก ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบสีลิปติดส้มเนี่ยตัวนี้คือตอบโจทย์คือเขาว่าเป็นชมพูอมแดงที่แบบว่าจะค่อนข้างเข้มเป็นชมพูเข้มอมแดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ติดส้มเลยตัวนี้เนี่ยเวลาทาแล้วหน้าจะดูสว่างมากสีนี้เนี่ยคือทาแล้วหน้าจะดูแบบ bright ขึ้นมาทันทีเลย ได้อยู่ไหมหรือว่าเหมือนโดนใครต่อยมาหรือว่าแบบนอนน้อยตาบวมหรือเป็นตากุ้งยิงหรือยังไงอ๋อไหนบอกว่าแต้มนิดเดียวเติมทำไมอ่ะอีกนิดนึงแล้วกันสองข้างเราได้เท่ากันอีกนิดนึงอีกนิดนึงเท่ากับอีกนิดนึงเท่ากับ <laughs> ลาตาแดงแล้วล่าสุดโดดเด่นที่สุดล่าสุดก็คือแดงทั้งหน้าทาทั้งหน้าไปเลยจ้าอ่ะพอแล้วพอแล้วบอกตัวเองเนี่ยพอแล้วพอแล้วเป็นไงทุกคนน่าจะผิดที่เราแหละที่เราทาเยอะเกินไปเดี๋ยวเราสวอตสีให้ทุกคนดูก่อนสีเขาจะมีความแบบเป็นชมพูอมแดงอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่แบบไม่ติดส้มคือสีเนี้ยทาแล้วแบบว่าหน้าดูสว่างมากแต่มันก็จะแอบหวานหน่อยนะอันนี้แบบทาเต็มๆอันนี้แบบเกลี่ยก็จะได้แบบเบาๆหน่อยเดี๋ยวเรามาทาที่แก้มกันก่อนนิดเดียวนิดเดียวบอกตัวเองนิดเดียว แต่เนื้อลิปเขาดีอยู่นะแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าใครที่ปากแห้งมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากแนะนำว่าให้ทาลิปมันก่อนเดี๋ยวเราใช้ cushion ที่แบบเหลืออยู่อะมาตบๆหน่อย ได้อยู่แหละได้อยู่ที่แปลว่าได้อะค่ะทุกคนเดี๋ยวเราทาลิปแล้วก็โอเคเสร็จแล้วออกจากบ้านได้ ทาลิปมันก่อนเนี่ยมันจะทำให้แบบเรา blend ง่ายขึ้นมันจะไม่แห้งแบบกรังติดปากแบบ blend ไม่ได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราขอไปปัดคิ้วกับกริดอายไลเนอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้ไปปัดมาสคาร่าคิ้วแล้วก็เขียนอายไลเนอร์เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ finish look เป็นประมาณนี้ พอได้ไหมคะแต่ตอนนี้รู้สึกแบบดูแบบอมวยมากเลยอะก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าพอแบบไปแบบทำอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยหน้ามันก็จะเริ่มเหมือนแบบเซ็ตตัวมากขึ้นมันก็จะดูแบบว่า ดูลงตัวมากขึ้นไม่แน่ใจว่าทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันขาวเกินไปหรือเปล่าแต่ตัวจริงอะมันไม่ได้ขาวขนาดนั้นนะทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะออกไปทำธุระข้างนอกกันตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเที่ยงครึ่งเที่ยง23นาทีเดี๋ยวรอดูกันว่าตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยเที่ยงครึ่งจนถึงกลับบ้านเนี่ยกี่ชั่วโมงแล้วก็หน้าเนี่ยจะยังอยู่ในสภาพนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่าเราก็ต้องใส่แมสกันเนาะช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้แบบไปออกแดดสมบุกสมบันมากมายเพราะว่าเราไปซื้อของก็อาจจะแบบอยู่ในห้องแอร์อยู่ในห้างอะไรอย่างงี้นะคะแต่เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะอยู่ได้กันกี่ชั่วโมงแล้วหน้าจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวมารอดูกันนะคะ แวะซื้อแมคโดนัลล์กันก่อน เดี๋ยวขอดูเมนูก่อนว่ามีอะไรกินบ้าง มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง ทุกคนก็คือตอนเนี้ย เมมกล้องเต็ม เอ้ยมีอะไรได้มากกว่านี้ไหมเดี๋ยววันหนึ่งกล้องร้อนเดี๋ยววันหนึ่งกล้องเต็มตอนนี้ก็เลยใช้ iPhone ถ่ายก็คือตั้งมุมนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ กินนักเก็ตไปว่า โอเคทุกคนนี่นะคะก็จะเป็น หน้าด้วยจากกล้องสด iPhone 11 ธรรมดาสีดำความจุ 256 บอกทำไมแต่เห็นเขาเป็นมุกกันอยู่ช่วงหนึ่งก็เลยเอามาบอกมาเล่นกัน เผื่อทุกคนจะได้แบบเห็นความแตกต่างระหว่างกล้องของกล้องโซนี่กับ กล้องของกล้อง iPhone คือส่วนตัวเราอะเรารู้สึกว่ามันเป็นคราบอะทุกคน เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะแบบว่า คือเราเห็นคนอื่นเขารีวิวอะเขาแบบว่าหน้าเขาดูเนียนกริบแบบ ละมุนผ่องใสเด้งดังเด้งดึงแต่แบบหน้าเราคือมันดูเป็นคราบอะซึ่งเราก็คือใช้เครื่องสำอางแบบหมายถึงว่าใช้สกินแคร์เซตเดิมแล้วก็ครีมกันแดดตัวเดิมนะคะเหมือนที่ใช้กับ ตัวรองพื้นของโจวีน่าเนาะแต่ว่ามัน หรือว่าแบบลองไปลองใช้มาอีกสักหลายๆครั้งอันนี้ก็คือลองไปเมื่อวาน1ครั้งก็เป็นคราบวันนี้ก็เป็นคราบก็คือใช้ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ตอนนี้เราใช้อะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าเหมือนหน้ามันแพ้อะ ก็เลยแบบ ใช้ได้แค่นี้ส่วนลิปนี่ก็คือกินนักเก็ตกินอะไรผ่านมาเรียบร้อยก็ยังแบบอยู่ดีนะคะทุกคนนักเก็ตกินผ่านไปมันแค่ไหนลิปก็ยังแบบอยู่เด้อยังแบบ ติดทนดีอยู่นี่ไม่ได้เติมนะ ตาก็ยังแบบก็ยังดีโอ้โหนี่ยาวไปไหมเนี่ยนึกว่าเรือหางยาว <laughs> นี่ขนาดว่าใส่แมสแค่ตอนสั่งอาหารอย่างเดียวนะนี่มันเป็นตั้งแต่แบบ อันเนี้ยมันเป็นตั้งแต่ตอนแต่งที่เราให้ทุกคนดูใช่ปะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันแบบ หรือมันเป็นเพราะว่าหน้าเราแห้งเหรอคือความว่าหน้าเราแห้งอ่ะคือเราเติมความชุ่มชื้นแล้วนะเดี๋ยวขอส่องกระจกหน่อย คือเราอ่ะเติมความชุ่มชื้นแล้วนะทุกคนแต่ว่าหน้ามันก็ยังแบบ เมื่อคืนก็มาร์ค sleeping mask แล้วนะเพราะว่ากะว่าวันนี้ยังไงหน้าก็ต้องแบบ เด้งดึงดังดึงดัง แต่มันไม่ได้อะ
แต่งตัวเบาๆ
แต่ตัวเบาๆมีรองเท้ามาเปลี่ยนด้วย
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูเมมกล้องกันก่อน เพราะว่าตอนนี้เมมเต็ม ก็เลยต้องใช้ iPhone ถ่ายไปก่อนนะคะ นี่ไปดูเมมกล้อง ตอนนี้ก็เวลา บ่ายสองครึ่ง ให้ดูหน้าอีกรอบ มันเป็นคราบตั้งแต่แรกแล้วอะแต่ว่ามัน แต่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะแสงด้วยมั้ง มันก็เลยดูไม่มองไม่ค่อยเห็น มันอยู่นั่งอยู่ใต้แสงพอดี มันก็เลยมอง ไม่ค่อยเห็น ทุกคนอันนี้ก็คือแบบติดแมสบ้าง ลิปก็ติดปกติเลย อันนี้นะคะ
ร้อย ไม่มีความสวยงาม
ก๋วยเตี๋ยวเด็กและ ก๋วยเตี๋ยวผู้ใหญ่
เดินกลับบ้านแล้วหนึ่ง
ไม่ค่อยสั่น ไม่ค่อยสั่นไม่ค่อยสั่นก็จบ
อืมหมายถึงกล้อง
ใช่ <laughs> คิดไม่ออกไม่ทัน โอเคทุกคนตรงนี้ไม่มีคนเนาะเดี๋ยวเราถอดแมสให้ดู นี่คือ
เธอดื้อ
แมสของเรานั่นเองก็คือมันก็ติดแหละหรือเป็นเพราะว่าเราอาจจะใส่แบบ2ชั้น มันก็เลยแบบมีความแนบติด
อืม
แนบสนิทแล้วก็อันนี้เป็นหน้า อาจจะแบบ
อืม
เป็นไงบ้างมองไม่เห็นเหมือนกัน
อันนี้ผ่านมากี่ชั่วโมงแล้วคะ
ตอนนั้นประมาณเที่ยงครึ่งตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
5 โมง
กำลังจะ 5 โมง ก็ประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งได้ก็ได้อยู
ได้อยู่่เออมีความธรรมชาติเบาๆ
แล้วเดี๋ยวเราไปลองใช้อีกสักหลายๆวันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาบอกผลกันอีกทีก็สามารถติดตามกันได้นะคะใน
อืม อืม
IG ของดิฉันเองเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ระวังรถด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะ IG ไว้ให้ก็เดี๋ยวจะแบบคอยอัปเดตให้ว่าใช้หลังจากนี้แล้วเนี่ยเปลี่ยนเครื่องสำอางหมายถึงว่าเปลี่ยนครีมเปลี่ยนสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะยังเป็นคราบอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ4
อืม
ชั่วโมงครึ่งสำหรับสภาพผิวแห้งอย่างเรากับ
อืม
Jovina Cushion เบอร์ 02 นะคะ
ค่ะ
ในตู้ตรงนั้นที่เหลือเขาก็เป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าเขาไม่ขาย
ขายกลับบ้าน เออแต่ไม่ได้กินที่นี่
ทุกคนเราเช็คสภาพหน้ากันอีกครั้ง ตอนนี้กี่โมงแล้ว
5:30เกือบครึ่ง 5:22
ตอนนี้ 5:30หน้าแห้งมาก ให้ดู ในแมส สภาพแมสคือ ทาดา สภาพแมสของเรา ตอนนี้ก็ 6:30แต่อยู่ในแสงมันก็มองไม่ค่อยออกเนาะ ผ่านไปประมาณ 6 ชั่วโมงเรียบร้อย นี่ก็คือหน้า ยังได้อยู่ นี่นะคะทุกคน เราก็กลับมาถึงบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็คือเป็นเวลา สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งเป็นที่เรียบร้อย ก็คือผ่านไปทั้งหมด 8 ชั่วโมงเต็มนะคะ เราแต่งหน้ากันเสร็จตั้งแต่ตอนเที่ยงครึ่ง แล้วก็ตอนนี้เนี่ย สองทุ่มครึ่งก็คือ2ชั่วโมง เอ้ย 8 ชั่วโมงเต็มพอดีเนาะ ให้ดูหน้า แล้วก็อันนี้คือแมสของเรา อันนี้คือแมสของเราก็คือตรงลิปเนี่ยมันก็อาจจะปกติเนาะเพราะว่าลิปเขาอะไม่ได้เป็นแบบ matte หรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง นี่แมสของเรา เราไม่แน่ใจว่าเพราะว่าเราใส่2ชั้นด้วยหรือเปล่า ใส่อันนี้ไว้ข้างใน แล้วก็ใส่อันนี้ทับอีกทีนึง มันเลยอาจจะแบบมีความรัดแน่นนิดนึงเนาะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือบอกก่อนว่าเราเนี่ยเป็นคนที่สภาพผิวแห้งนะคะ ก็คือการที่เรามารีวิวในวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่แบบส่วนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆที่แบบว่าเกิดจากสภาพผิวหน้าของเราหรือเปล่า หรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราก็จะบอกไว้ก่อนว่าสกินแคร์แล้วก็ครีมกันแดดที่เราใช้เนี่ยก็คือใช้เหมือนตอนที่เราใช้กับรองพื้นของโจวีน่าเลย ก็คือใช้เหมือนกันเลยแบบสกินแคร์ใช้ครีมกันแดดเนี่ยใช้เซตเดียวกันกับที่ใช้กับรองพื้นเลย ซึ่งของรองพื้นเนี่ยดีมากแบบว่าเนียนกริบมากทั้งวันก็คือแบบอยู่ได้ไม่เซ็ตแป้งก็คืออยู่ได้เลิศแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคืออาจจะเห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่ามันเป็นแบบเป็นแอบเป็นคราบ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมา discredit ใคร หรือว่าจะมาเคลมว่าแบบมันไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ คือเราพูดตรงนี้ว่ามันอาจจะเป็นแค่การรีวิวแบบส่วนบุคคลว่าแบบเราใช้แล้วมันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเลยอยากแค่มาแบบบอกต่ออะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบการรีวิวแบบนี้นะคะ เป็นแบบรีวิวเรียวๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากลองติดตามดูว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยใช้แล้วจะเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ IG ของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามลง story ให้บ่อยๆเนาะเกี่ยวกับว่าวันนี้ใช้แล้วเป็นยังไง อาจจะไม่ได้แบบลงทุกวันหรืออะไรขนาดนั้นนะ อาจจะแบบลองดู บางทีก็อาจจะแต่งหน้าอยู่บ้านบ้าง ว่าแบบลองเปลี่ยนอันนั้นทีละอย่างทีละอย่างดูว่ามันเกิดจากอะไรเผื่อจะได้แบบหาสาเหตุเราจะได้มาแชร์กันได้ว่าอ๋อมันแบบใช้อันนี้กับอันนี้คู่กันมันยังแบบไม่ได้อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีคอมเมนต์อะไรอยากติชมนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตรงนี้เนี่ยก็คืออยากจะเปรียบเทียบให้ดูว่าตอนเช้าใช่ไหมที่เราแต่งหน้าไปด้วยกล้องตัวนี้ที่เป็นกล้องโซนี่เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่แบบหลังผ่านไป 8 ชั่วโมงเนาะ อยากให้ทุกคนลองมาเปรียบเทียบกันอีกทีเผื่อทุกคนอาจจะมีความสงสัยว่าอ้าวตอนแต่งหน้าเนี่ยเป็นใช้กล้องตัวนี้ แต่ว่าตอนกลับบ้านใช้กล้องอีกตัวหนึ่งก็คืออ่ะเราถ่ายให้ดูว่าเป็นตอนเช้าเนี่ยที่เราแต่งหน้าเสร็จจะเป็นด้วยกล้องตัวนี้เนาะเดี๋ยวขึ้นภาพไว้ให้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยหลังผ่านไป 8 ชั่วโมง มีความรู้สึกว่ามันก็มีความว่าเป็นคราบอยู่ แต่ว่ามันก็มีความว่าพูดจากใจจริงก็มันก็เป็นคราบตั้งแต่ตอนที่เราแบบแต่งแล้วอะแล้วนี่เราก็คือไม่ได้มีการเติมไม่ได้ซับไม่ได้ทำอะไรเลย คือใส่แมสอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้ลงแป้ง แล้วก็ที่เรื่องของติดแมสไหมคือเราทิ้งแมสไปแล้วเนาะแต่ว่าเราถ่ายไว้ในตัว iPhone แล้ว ประมาณนี้นะคะ